มือมันสั่นแหมมัน stop บ่ได้แหม
ฮะ
มือมันสั่นแล้ว
ตอบอย่าง
stop คือจั่งแบบซุม Android ซุมหยังบ่ได้
เดี๋ยวจะ เมื่อกี้เนี่ยจะ
ไอ้10
เออเอาอีก8 นาที
8 นาที
8 นาทีแมคโครอ่ะ
เฮ้ยมันยืนตรงนี้ได้ไหม
ยืนได้
ก็ได้ก็ขึ้นยืนเลย มานั่งเล่นแมคโครเจ้าของรถแมคโครจะอยู่ไหน
แมคโครจะไม่อยู่แล้ว
จะไปไหนคะ
เขาจะมาเอาเราบ่ ฮะ เอ๋
ไม่ใช่
มันต้องคนหนึ่งนั่งอยู่บนเบาะนู่น
เออปอขึ้นไปนั่งบนเบาะ
ไป จะเชื่อปอเองแล้วนะ
ให้อามมันให้อามนั่งตรงนี้ได้อยู่เนี่ย
อ้ามนั่งตรงนี้
นั่งตรงนี้ได้อยู่
ขึ้นมา นั่งตรงนี้ เอาขึ้นมาขึ้นมา นี่แล้วก็มานั่งตรงเนี้ย ใคร
มาจากไหน ฮะ มาถอดท่อทำอะไร
ตรงนี้ด้วย
ก็มีแล้วเนาะไว้ฟังเพลงฟังอะไร
โอเคพี่
อ่ะถ่ายรูปให้นะ
นี่ขับได้ไหมนี่ ขับได้ไหมนี่
ขับได้มาเลย
นี่เอาไป
มองกล้องจ้า
อะไร ทำไมคนถ่ายเงียบเลย
ยังวะ
ขอลองแป๊บหนึ่งครับ
เดี๋ยวลงก่อนเขาจะลองรถ
เขาไม่
เอา บลงได้บ่จ้า
เดี๋ยวทำให้
ลองก่อนลงก่อนช่างเขาจะลองรถ
เอาแล้วปอลงไงอ่ะ
อ้าวโดดลงเลยตัวเนาะ
ปอก็
มามามาเดี๋ยวอุ้ม
เอาอุ้มเอาไปอุ้มไปเอา
อุ้มมา
เออ
<laughs>
โอ้
โอ้โหโคตรมืดเลยอ่ะ
มืดมาแล้ว
คน
ดู
เฮ้ย
ยังสิไง
เออนั่นดิ อุตส่าห์เล่นรถแมคโครเขาเจ้าเขาบ่ได้
ไปพี่แคท
ไปไหน
ครับ
ภาพได้บ่จ้า สิบ่ เขาเจ้าคืออย่างแบบวุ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 บ แต่เพราะเขาเป็นคนยืน เราก็ทำได้แค่ยืน
วันนั้นไอ้ร้อนรถติด ใช่ไหมไอ้ร้อนเต้นทั้งเต้นทางเพราะมันดอก10ดอกเดียวตัวนี้ใช่ไหม
ดอกสิบ
ช่องลมทำไมมันสองแล้วเนาะ
เนาะช่องเดียว
อีกช่องนึงทำให้เก็บของมา
ช่อง
ลืมไปไม่
ช่องลมช่องเดียว
ใช่ไหม
อยากล้างอ่ะ
ไม่อยากล้างเลยล้างเปียกมาแล้วเนี่ย
ล้างอะไร
มันตีนจ้า
มันเปียกเด้เวลาล้างอ่ะแล้วเวลาเดิน
มันก็เปียกเอง
บอยออฟ
ล้างไงไม่ให้เปียกเลย
ร้อนอย่างไรบันนี้
ยังไม่เคยฟังเครื่องเสียงคันนี้เลยเคยฟังแต่ตอนเสียงกลาง
ดับละ สุดจัดประหลัดบอก
อยู่ไหนหมดว่า อยู่ไหน
เร่งงานหน่อยวะอู้แท้ช่างอ่ะ
ข้างไหน
ชาวเหนือบอกทำไมชอบอู้อย่างเลยเนี่ย
มาตัวก่อน แต่ว่าตรงมาด้วยนะ
มันหลุดเลยบ่
ไหน
เนี่ย
ไม่ได้หลุดกับทำข้อใหม่
อ๋อ นึกว่าแต่มันหลุด
ข้อเดิมมันไม่ซิ่ง
หีมันไม่หอนปุ๊บปุ๊บบ่
อะไรไม่สะใจ
นายจานชูอยู่ไหน
ฉันชูอยู่บ้านอะไร
ทำอะไร
นี่ไม่รู้เหรอ
เอานึกว่าตะเกมาเล่นด้วย เขาจะขายหรอบ่ ฮะ
รถเต็มเหรอ
เขาจะขายหรอบ่ จะอยู่ไหนกันนี่
ไม่รู้เหมือนกันแต่เขามาดูแล้ว เขาว่าเขาจะมาเอาแล้ว
มันจะถึงหน้างานแล้วไง ก็เนี่ยรถอะ เกี่ยวข้าวเสร็จนี้ก็ลุยงานแล้วรถไมคโคร แกบอกว่าให้ผมมาล้างรถเนี่ยผมจะไปล้างยังไงเนี่ย
ไม่
ฮะ
พูดอ่ะ
ครับ
ไม่อาชีพเลยเหรอ
น้ำมันไหลไหมเหรอ
จะไปพรุ่งนี้เหรอ
ไปพรุ่งนี้เลย
กลับไปเลยเหรอ
ล้างอยู่บ่ เนาะ ล้างได้ก็เหมือนเดิมแหละ
ล้างไรกลับไปกับเพื่อน
กลับไปก็เปื้อนเหมือนเดิมเอง
ไปล้างที่เดิมไหมล่ะ
ฮะ
ไปล้างที่เดิม
ไหนว่ายน้ำมันเสียเหรอ ฮะ ไม่ใช่ไอ้เครื่องสูบมันเสียนี่
นี่ บอไม่เสีย นั่นล้างไมโครนั่นเอง
นะ
เอาล้าง
ไม่ใช่ซ่อมได้แล้วบอก
นะ
ซ่อมได้แล้ว
ถ้ากลัวล้างไมโครนั่นเอง
แสดงว่าไม่เสีย
ไปล้างเลยมั้งเอาออกไปล้างวะ
ล้างเรียกฝนบอก
ฮะ
ล้างเรียกฝน
ตอนสว่างเล็กได้หมดสว่างแบบ
โอ้ฉันไม่รู้เลย
นายลูกเขาเลยตั้งไม่ได้เลยตั้งจ่องใส่
เลิกอะถือลูกอยู่ตรงนู้นมั้งอยู่ตรงนู้น
ช่างกรนี่ชอบอู้งานนะนี่ เดินไปเดินมาเนี่ย ไม่รู้เดินหาอะไร
ลืมถือของ
ถ้าเมาอยู่บนบนนะ บนนะตรงสาย
สวัสดีครับจ่าแซมครับ
ครับผมสวัสดีครับ
หาอะไรตัว
อัสวานแบท
ฮะ
อัสวานได้ใช้
โคเบส
สว่าง มีทั้งสองอันให้ทั้งสองอัน จะเอาไปรถเขียวด้วย
ปกติสว่านเยอะแยะเลยแถวเนี้ย สองตัวสามตัวเนอะ
นั่นแต่โคเวียที่ยุ่งแต่ประกอบตั้งดูเมียบักมาเลยเดียว
เดินหาสว่านครับ ไม่รู้ว่าสว่านอยู่ตรงไหน วันนี้พามาดูช่างอู้งานครับ
ลำบาก
<laughs> มาดูช่างอู้งานครับ
ลำบากกัน เอาขับรถไปล้างไว้
ไปล้างไงก็บอกว่าเครื่องมันเสีย
ไอ้เหี้ยใครบอกเสีย นี่เขาอ้างบอกพี่พูดเลยว่าคุณบอลไม่ยอมเอาล้าง
เอ๊ะ ล้างอะไรฝนจะตกแล้ว
ไหนล้างให้ผม
ช่วยล้างรถหน่อยวะสามสาวอ่ะ อ๋อ ช่วยล้างรถหน่อยวะสามสาวอ่ะ
รถยัง
นี่ ล้างรถนะ ล้างแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ไหม
โอ
เออ้
ย
ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวจะขับรถออกไปนี่ล้างตรงนี้เองเนี่ย
พอยัง พอยัง
ฮะ
ฮะ ไม่ได้
มันไปอยู่รถไหน